สวัสดีครับ ขับยังไงให้พังครับ วิธีพังเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ ก็มาดูการขับของบางกันครับ ขับแบบนี้พังแน่นอนครับนะ ก็ไปซื้อข้าวหมกไก่แล้วก็ซุปหางวัวออกจากร้านมานะครับ ก็มาเรื่อยๆนะครับ ใช้เกียร์ดีครับ เพราะว่าถนนที่บ้านก็ รถเยอะครับ วันนี้วันนี้รถเยอะก็เลยใช้แค่เกียร์ดีครับ ก็ออกมาเรื่อยๆครับ มันก็เปลี่ยนเกียร์เปลี่ยนเกียร์ของมันไปนะครับ วิ่งวิ่งไปนิดนึงมันก็เปลี่ยนแล้วล่ะครับสำหรับเกียร์ดีครับ ตอนนี้น่าจะอยู่ประมาณเกียร์สามนะครับ ความเร็วประมาณ ไม่เกินสามสิบครับ ไม่เกินสามสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ อ้าวต้องจอดนะครับ มีรถออกจากซอยทางลัดครับ อ่าตามไปครับ ตามคันหน้าไป คันหน้าก็ ขับได้ช้ามากๆครับนะแล้วก็เราก็ไม่มีจังหวะจะแซงเลยนะครับ แล้วก็จะพยายามแซงไปมันก็เหนื่อยเปล่าครับ เพราะว่ามันก็ไปติดข้างหน้าของข้างหน้าของข้างหน้าของข้างหน้าต่อไปเรื่อยๆครับ ก็ ก็ต้องขับแบบนี้แหละครับ ความเร็วก็ประมาณ ยี่สิบสามสิบ บางก็ไม่เข้าใจว่า ว่ายังไงนะครับ แต่ว่าเขาก็ขับตามกฎแล้วมั้งครับ เพราะว่า เส้นนี้มีป้ายข้างทางว่าให้ขับแค่สามสิบครับนะ ก็ เนี่ยแหละครับ ก็ใช้เกียร์ D ไป จริงๆก็ควรจะใช้ เกียร์ M นะครับ แล้วก็เป็นเกียร์ เอ็ม สอง ครับ ก็สักเกียร์สองก็ ก็หนักหนาแล้วนะครับ จริงๆควรจะเป็นเกียร์หนึ่งด้วย แต่มันก็ไม่ไหวนะ แล้วบางก็ขี้เกียจครับ ก็แบบนี้ครับพังครับ รอบรอบก็อยู่ประมาณ พันสอง พันสาม เท่านั้นเองครับนะ เนี่ยถ้าขับแบบนี้ตลอดนะครับ พังครับเขม่ามันเยอะครับนะความร้อนมันก็ไม่ได้บูทมันก็ไม่มา โอ้ยมีแต่เรื่องครับนะ ก็ตามไปเรื่อยๆครับ ไม่รู้จะแซงยังไง เพราะว่าก็ไม่คิดจะแซงด้วยครับ เพราะว่าขับเส้นนี้ก็ จนรู้แล้วครับ ว่ามันแซงไม่ได้หรอก เดี๋ยวมันก็มีรถสวนมามีรถเข้าซอยออกซอยแซงไปแซงมาเดี๋ยวลงลงทุ่งนานะครับ ท่านเห็นไหมครับ มีทุ่งนานะ มีลงลงไปบ่อยๆนะครับ ทุ่งนาตรงนี้แถวนี้นะ ก็ นี่แหละครับ บางก็จะเรียนว่า มันก็ตามคู่มือเขาบอกนะครับ ว่าถ้าไม่ขี้เกียจก็ใช้เกียร์ M นะครับ แต่ถ้าขี้เกียจก็ใช้เกียร์ D อย่างกรณีนี้บางขี้เกียจครับ บางก็เลยใช้เกียร์ D ครับ ซึ่งจริงๆมันควรจะใช้เกียร์ M เพื่อให้รอบมันสูงสักหน่อยครับนะ ก็สักรอบอาจจะใช้เกียร์สองสักประมาณ สองพัน สองพัน กว่ารอบขึ้นไปนะครับ แต่ตอนนี้อยู่เกียร์ D นี่ อ่าความเร็วประมาณนี้ก็มันก็คงอยู่เกียร์สี่เกียร์สามเกียร์สี่อะไรแล้วล่ะครับนะ ก็ แบบแบบนี้บ่อยๆพังครับนะถ้าท่านขับลักษณะแบบนี้ความเร็วแบบความเร็วต่ำแล้วก็ไปเรื่อยๆแบบนี้ มัน สักอาทิตย์หนึ่งอ่ะท่านควรจะเดินทางไกลให้มันเผาเขม่าไปบ้างนะครับมันจะได้อยู่กับท่านยาวๆแล้วก็จะได้ปัญหาน้อยๆครับ อย่างเงี้ยอ่าบางก็แค่พูดง่ายๆว่าไปซื้อแกงนะครับนะ มันก็ มันก็ซื้อแกงอะครับนะก็ก็ขี้เกียจนะ อ่าก็จริงๆก็ใกล้จะถึงบ้านแล้วครับนะ แต่ก็ก็ขี้เกียจอยู่ดีนั่นแหละว่าคิดมันมันไม่ไหวอ่ะอ่าก็จะบอกต่อว่าก็รถรถบางมันก็ส่วนใหญ่มันก็ใช้ซื้อแกงครับบำรุงรักษาก็ตามเรื่อยเปื่อยอะนะก็ไปเที่ยวได้ครับวันก่อนก็ไปเที่ยวมาก็ไปเที่ยวได้ครับไม่ต้องห่วงนะครับสำหรับ รถที่ใช้ซื้อแกงท่านเห็นไหมครับว่าการขับซื้อแกงเนี่ยมันมันทารุณกับรถท่านมากขนาดไหนมันจะต้องขับอยู่ไอ้รอบต่ำๆเกียร์ที่สูงเกินเหตุแล้วก็ ความร้อนอะไรมันก็ไม่ได้นะครับมันก็ มีมีแต่ปัญหาก็ยังไปเที่ยวได้เลยครับนะ ทั้งที่การไปเที่ยวเนี่ยมันเครื่องยนต์มันทำงานเบากว่าครับอ่า ก็ มันเห็นไหมครับท่านดูสิครับมันไม่มีทางที่จะแซงอะไรได้เลย ถ้าเราจะแซงเนี่ยมันก็เหนื่อยเปล่าอ่ะแล้วดีไม่ดีมันจะเกิดอุบัติเหตุเอามันมีรถเข้ารถออกซอยตลอดนะนะครับก็ ขับแบบนี้ครับรับรองพังครับพังครับแน่นอนบงแบตไดชงไดชาร์จอะไรพังหมดนะครับมันทุกระบบอ่ะมันไม่ใช่ คือมันไม่ใช่เขาไม่ได้ออกแบบมาให้ทำแบบนี้ไม่ได้ออกแบบมาให้ใช้แบบนี้ครับ แต่ว่าเราจะทำยังไงล่ะก็เราต้องใช้อ่ะจะให้ออกต่างจังหวัดตลอดมันก็ไม่ใช่นะครับจะให้มีรถสำหรับซื้อแกงอีกคันหนึ่งมันก็ไม่ใช่นะก็เรามีอยู่แบบนี้ มันก็มันก็มีแต่รถแบบนี้แล้วจะทำไงอ่ะมันก็ก็นี่ก็พยายามที่สุดแล้วนะครับมันก็ ก็ก็ต้องรับสภาพอะครับคือเราก็ไม่ต้องไปโทษรถหรอกครับเพราะว่ารถเขาก็ออกแบบมาดีอยู่แล้วล่ะแต่ว่าเราใช้มันไม่เหมาะสมหรือเปล่าเช่นกรณีนี้มันไม่เหมาะสมครับอ่ะ นี่ก็จะจะถึงตลาดที่บางจ่ายตลาดประจำแล้วนะครับนี่ก็ เห็นไหมครับมันมันช้านี่มีรถอะไรเนี่ย อ่ารถไอติมเหรอเอารถไอติมนี่มีประจำนะครับอ่ารถอะไรไอติมครับไอติมไอติมนี่มีประจำครับนะ โอ้โห นอกจากไอติมแล้วก็มีพ่วงคงพ่วงข้างอะไรโอ้เยอะแยะครับ มันก็สามสิบสี่สิบก็ลำบากแล้วนะนอกจากไปท้ายท้ายท้ายถนนนะท้ายท้ายซอยอ่ะอันนี้ก็ ก็ถ้าบางทีบางจุดมันโล่งๆก็กดไปได้ถึงแบบประมาณร้อยสี่ร้อยห้าอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับแต่ว่า สภาพกลางกลางซอยเนี่ยต้นซอยเนี่ยมันก็เป็นสภาพเนี้ยนะตรงนี้ก็จะเป็นโค้งโค้ง S นะก็ ก็ทำความเร็วไม่ได้ หรือจะทำได้ก็ได้ครับก็มีมีแหกกันไปแล้วนะครับมีแหกกันประจำแล้วครับนะ <laughs> ก็ก็ไม่เข้าใจว่ามันจะขับอย่างนั้นทำไมครับอ่ะ นี่ตอนนี้บางก็ใกล้จะถึงบ้านแล้วครับเพราะว่าตลาดนี้บางก็เดินมาบ่อยครับเดินมาทุกวันแหละนะมาจ่ายตลาดครับ อืม ก็มาให้ดูเฉยๆแหละครับว่าการขับที่ไม่เหมาะสมมันเป็นยังไงวิธีการพังรถดีเซลมันเป็นยังไงครับมันก็เป็นอย่างนี้แหละครับนะขับอยู่สามสิบ สี่สิบเกียร์ D ครับนะพังครับต่อให้ต่อให้ขับเกียร์ M ก็พังครับมันมันน้อยเกินไปแล้วมันก็ใกล้ด้วยครับเนี่ยแค่กี่นาทีเองเจ็ด เจ็ดนาทีขับสามสิบ สี่สิบก็ประมาณไม่กี่โลแล้วครับนะ มันไม่ได้ครับไม่ได้มันต้องขับเยอะกว่านั้นครับอ่าบางจะถึงบ้านแล้วครับจะเลี้ยวเข้าเข้าหมู่บ้านแล้วก็เอาประมาณนี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ